ตอชอดอ ย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสน มาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย พี่นอนกับดิน พี่กินกับทราย ลำบากแค่ไหนจะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียงเจ็ดวัน เดินผ่านกระท่อมริมทาง ขอน้ำกินขันเถิดนะหน้ามน น้องจงเห็นใจตำรวจไทยที่มาทุกทน ถ้าน้องไม่ด่าว่าบ่น ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบ มีจอบสักหาบ จะถางให้ราบหมดดอย แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับควันตาเนื้อกลอย จะถางดงป่าดอย สร้างวิมานน้อยชายแดน วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต ขอร้องให้ท่านสมเพช เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน สงสารเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน ขออยู่ทำงานทดแทน รักษาชายแดนสักสามสี่ปี